เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
7:12 น.ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกว่า 50,715,131 รายเพิ่มขึ้น 465,063 ราย เสียชีวิต 1,261,657 ราย สหรัฐอินเดียบราซิลฝรั่งเศสผู้ป่วยยังสูงขณะเมียนมายอดเพิ่ม 1,029 ราย 7:26 น.สว.คำนูณหนุนชวนเดินหน้าคณะกรรมการสมานฉันท์เชื่อเป็นทางออกมั่นใจโหวตแก้รัฐธรรมนูญลดความตึงเครียดอีกทาง 7:43 น.กลุ่มอาชีวะช่วยชาตินัดชุมนุมใหญ่วันนี้ 16 นาฬิกาที่ม.รามยืนยันไม่ได้ทุ่มลำโพงใส่นักศึกษาหญิงมีหลักฐานจ่อแจ้งความกลับข้อหาแจ้งความเท็จ ล่าสุด 7:57 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยตอนบนอุณหภูมิลดลงเหนืออีสานตะวันออกกลางกรุงเทพมหานครเย็นลมแรงส่วนภาคใต้ฝนตก60%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup